ยิ่งใหญ่อีกแล้ว อบต.ป่าร่อนคณะกรรมการวัดวังไทรกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าร่อนขอเชิญร่วมหานทอดผ้าป่าสามัคคีนมัสการปิดทองพ่อท่านเย็นปีนี้จัดยิ่งใหญ่ใหญ่จริง กำหนดจัดหาน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สี่ มีนาคมนี้ย้ำอีกที ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สี่ มีนาคมนี้ภายในหาดพบกับกิจกรรมลานบุญการออกร้านค้าอาหารของกินของใช้มากมายพร้อมด้วยสวนสนุกคุณหนูหนูชุดใหญ่ และพบกับศิลปินดังทุกค่ำคืนชมฟรีชมฟรีทุกค่ำคืน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ถึง สี่ มีนาคมนี้พบกันที่วัดวังไทรเริ่มหาน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์พิธีเปิดหานการแสดงกลุ่มแม่บ้าน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ลูกทุ่งโชว์มายากลจูนสยามโชว์ พลาดไม่ได้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ชมฟรีคอนเสิร์ตบอเบิ้ลสามร้อย
ลมไม่ลมลมไม่ลมให้กูทา ถ้ามึงไม่มากูหาเอิญคนหน้าตาดีข้างข้างเรินปลาตกหัวนอนมีราชา
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เวียนครบวงเบเกอรี่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์รำวงย้อนยุคกับรำวงเพชรบุรี
ไม่ใช่ล้อปากแดงไม่ใช่แรงกลางถึงรารากลางล่างแต่ไม่กว้างวัน
หนึ่ง มีนาคมชมฟรีคอนเสิร์ตวงพาโล
ว่าเฮว่าเฮเฮโลสารพามีใจก็มาไม่มีก็ไปคนตายตัวดำแต่ว่าหัวใจไม่มีนอกมีในกวางมืออันทลี
สอง มีนาคมเทศธรรมะสายหากับหลวงพี่กาโตะและเวียนครบวงซันบ็อก
เรามาสุขใจหรือไทยสุขสมรักชิดชมและอารมณ์สุขเอ่ย
ถึงพี่เป็นสายเขียวแต่รังเดียวนะน้องเฮอ
สาม มีนาคมภาคกลางวันร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี และพิเศษ สาม มีนาคมภาคกลางคืนชมฟรีคอนเสิร์ตวงเบบี้ดัก
เธอเป็นข้าราชการแต่ฉันมันข้าวราดแกงเธอมีแต่ของแพงแพงฉันมีเพียงหม้อทำ วันทั้งวันถึงฉันนี่ต้มแต่ฉันไม่เคยจะลอกใคร
พร้อมด้วยบ่าวนิกวงกบน้องแนนหนุ่มอ้อยโชว์
โอ้ยยาบ้าลูกเม็ดแดงๆทั้งกัญชาน้ำท่อมที่พี่ ต้มสัญญาให้พี่ลนลา
ปิดท้ายหาดปิดท้ายหาดสี่มีนาคมชมฟรีมวยไทยมวยไทยสิบสองคู่ ต้องไปดูต้องไปชมปีนี้จัดยิ่งใหญ่ที่วัดวังไทรบ้านเรายี่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงสี่มีนาคมนี้หานนี้ชมฟรีชมฟรีทุกค่ำคืนกรุณาสวมแมสสวมหน้ากากอนามัยมาด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการวัดวังไทร
โบกมือแล้ว bye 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 goodbye ลาก่อนปิดไฟใส่กลอนประตูหัวใจ